อันนี้เป็นบ่อน้ำนะคะ ที่นักเรียนไม่ใช่นักเรียนสิ พ่อแม่นักเรียน <laughs> เป็นคนขุดนะคะ เป็นชีวิตแบบโบราณมาก ขุดน้ำนะคะ นี่แล้วน้ำก็เอามาตวงไว้ตรงนี้ อ่าเดี๋ยว
แล้วก็มีกบด้วย
<laughs> แล้วก็มีกบด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์บ้าน เอาใจแนะนำบ้านสิ ใจเขินนะคะ
น้ำไม่เป็นครับ
อ้าว แนะนำว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง นี่ อันนี้ก็จะมีลูกแพะ ลูกแพะอยู่ใต้บ้านมีกี่ตัว สามเหรอ
ตัวเดียวครับ อีกสองตัวเป็นพ่อแล้วก็แม่
อ๋อ อันนี้คือลูก อ๋อ มันเพิ่งเกิดทำไมมันตัวใหญ่จังอ่ะ มันเหมือนวัวใช่ไหม เพิ่งเกิดก็ตัวใหญ่ใช่ไหม อ๋อ
มันมีมันเพิ่งเกิดแค่สองเดือนเองครับ
เอาสองเดือนเองเหรอ คุณแม่เป็นคนไทยใหญ่เหรอคะ อ๋อ ก็ว่าเหมือนคุณแม่พูดภาษาไทยใหญ่ อ๋อ นี่ และอันนี้คือน้องหมู นี่ดูน้องหมู อ้าว มีแค่สามตัวเหรอ เมื่อกี้อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วน่ะ ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ไปไหนแล้ว โอ้อยู่นู่น อันนั้นเดินเล่ร่อน นี่ นี่ อันนี้อีกตัวนี่คือตัวพ่อเลยตัวใหญ่
ตัวแม่ด้วย
นี่ อันนี้บ้านก็จะเป็นแบบบ้าน เขาเรียกว่าบ้านอะไรนะ เขาเรียกว่าบ้านอะไรนะ คุณลืมภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ราชการ
<laughs> ไม่ บ้านที่เขายกพื้น อ๋อ บ้านยกพื้น เออ นี่จะเป็นบ้านยกพื้นนะคะ นี่บ้านของนักเรียน นี่มีน้องหมาด้วย หมาชื่ออะไรบ้าง
ไอโอนอ่ะ
ชื่ออะไร ชื่อโอ๊ต
ไอโอนครับ
อ้น อ๋อ อีกตัวล่ะ
ดำครับ ไอลำครับ
อีกตัวชื่อดำเลย
เหรอ
อ้าวทำไมอีกคนชื่อไฮโซ อีกตัวนี่ชื่อแบบไม่ไฮโซเลย ไอ้หลำอีกเหรออ๋อ
อ่าตัวนี้มา
นี่ แล้วก็นี่ ทางออกไปบ้าน
เรียกชื่ออีกตัวมาอีกตัว
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เออ